เอเลียนบัญชีแล้วนายฉีลงแม่น้ำมันจะทำให้น้ำเน่าอ่ะมันจะฆ่าปลาที่อยู่ในแม่น้ำฉีดมันยากก็ได้嘛นในงานแม่งลงไปแล้ววันนี้เราบอกเอเลียนไปว่าเราจะมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายคลิปและแน่นอนเราไม่พลาดที่จะแกล้งเอเลียนเราเตรียมแผนไว้ว่าเรามีเบ็ดตกปลาพิเศษสำหรับเอเลียนซึ่งคันเบ็ดจะทานด้วยกาตาช้างโดยที่ระหว่างเอเลียสเผลอผมจะเอาไปเกี่ยวเจสกีไว้เจสกีเลยนะหลังจากนั้นจะให้คิสเบ็ดคันเรอย่างไวเลยและจังหวะนั้นแหละเอเลียสก็จะแฉไปกับน้ำแล้วก็ระวังข้างหลังตาก็ เอออย่างนั้นแหละเลียดจับมือโยนลงไปเลยจยลับมือโยนเลย <c oughs> ปยล่ลย <c oughs> อยปล <c oughs> ่อยฉันฉันไม่อยากเปลี่ยนไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรที่ฉันจะต้องแต่งตัวแบบนี้แต่ว่าทำไมมีเจ็ตสกีอยู่ที่นี่ออ๋ฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ่ะนายกลระตี่จะทำะไรเนี่ยนายเอาเจ็ตสก,กีไว้ที่ทะเลสาบได้ออยังไงเนี่ย <c oughs> เอาทำไมจะไม่ได้อ่ะนายจะฆ่าปลาทุกตัว <c oughs> ก็ตากล้องมันบอกว่าอยากจะเล่นน่ะใช่ไหมตากล้องจะใช่ฉันอยากจะเล่นเองแหละเห็นไหมฉันผิดอะไรเนี่ยเงียบเมื่อวานฉันเห็นสาวด้วยอินสตาแกรมของนายเจ็ตสกีมันเกี่ยวอะไรกับอินสตาแกรมบ้า ไม่เอานะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเบียร์นายก็ได้เยยี่มเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวฉันจะจับฉลามตัวใหญ่ไปฝากเธอเบนเบนเบนเรียบร้อยดีไหมเรียบร้อยดีไปไปไปเขไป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 เลยเฉยเฉยเดี๋ยวคิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยคิสไปเลยเอลิอั เคสมึงทำเชี่ยเลยเนี่ยกูเกือบตายรู้ไหมนายลงไปทำอะไรข้างล่างอ่ะไอ้เลี้ยโว้ยทำไมใช้อาวุธอกจะเบ็ดไม่ได้เนี่ยฟังให้ดีเิสมึงเกือบฆ่ากูแล้วมึงเป็นส่ละเลวเิสโอ้ยไข้กูเฮ้ไอพวกระยำเว้ยรถท่าฉีดตัวเองเป็นไงบ้างโว นี่นายทำไรเนี่ยอันตรายรู้ไหมนายสติบแล้วไอ้เลียสใจเย็นก่อนเังจุ๊โอยตาบู๊วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดเลยกูอยู่ตรงนี้มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอเลียสทำอะไรมึงไม่ได้เงี้ยเหรอมึงเจอหนี้หน่อยเป็นไงไอ้เลียสใจเย็นไอเลียสมึงอย่ามาโดนใช่ไหมไอเลียสใจะเขา็นไอเลียสใช่มจเย็นไอเลียสใครลึกไอเลียสผู้มุงเงินกี่ชีนเอาเลยสบู่กับที่มาร์กหน้าผสมกาตาช้าง นายอัดคลิปทําไมเนี่ยนี่มันใช่เวลาถ่ายวกหรือเปล่าเนี่ยนายก็เห็นว่าฉันใส่กางเกงนายตัวเดียวอยู่เนี่ยฉันไม่อยากให้คนดูวุ่นไหวฉันเข้าใจแล้วครับอันนี้คือสบู่สูตรทานส่วนอันนี้คือที่มาร์กหน้าและสุดท้ายก็ผสมด้วยกาวตาชา้า oh, <no>, บีบมันลงไป mm hmm. นายมันปีศาจชัดเลยวะอยู่แล้ว นี่นายแฟบอยู่อย่างนั้นเหรอเพราะอะไรนะป้าพามามาม่มาไปใช้กระดาษขยับให้มันเข้ากันเฉยๆนายอยากคิดอย่างนั้นเสะโอเคเท่านี้เราก็พร้อมแล้วเมื่อวานยังไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์มาให้นายอ่ะอยากดูไหมมอเตอร์ไซค์วิบากน่ะนายซื้อมาจริงเหรอเฮ้ยตามมาดูสิฉันซื้อมาจริงๆเราจะได้ไปขับเล่นกันไงเผื่อช่วงนี้นายจะเบื่อลืมหยิบกุญแจมาใครไปหยิบให้หน่อยดินี่ไงเป็นไงบ้างขนาดร้อยสิบซีซีน่ะนายซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยประมาณพันเก้าร้อยเหรียญน่ะ นี่นายซื้อมาจากตลาดมืดอะเราจะไปขับกันวันนี้เลยเหรอใช่วันนี้แหละแดดกดันละนี่เลยใช่ไหมอ๋อแล้ว,แล,ว,แ,ลวแล้วนายจะไปกี่โมงอ่ะเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยเหรออ๋อเล้วงั้นกูอาบน้ำแป๊บมาลาสลามาลาสลามา ทำไมมันหลังไม่ออกวะอะไรวะเนี่ยทำไมสภาพกูเป็นแบบนี้เนี่ยล้อกันเล่นปะเนี่ยโดนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเบนเบนเยอะลรวะเนี่ย ใช่หัวเราให้พอใจเลยนายทำอะไรกับฉันนายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยยังไปทำเป็นไม่รู้เลยลก็แก้ยางนี้ประจำอะ่ะแล้วก็มาถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันคิดว่าฉันโง่ไปตลอดเหรอมันคืออะไรเป็นมันคือสบู่กันที่มาร์กหน้าผสมด้วยกาวตาช้างเนี่ยที่อยากจะทำให้นายดำเหมือนถ่านแล้วก็เผานายทิ้งซะช่วยฉันขัดมันออกฮะนายหมายความว่าไงอะ่ะ ในายจะใช้แปรงขัดมันออกเหรอมันจะมีวิธีอื่นอย่างนั้นเหรอนายเป็นคนทำนายก็ต้องขัดมันเดี๋ยวนี้ฉันว่านายน่าจะปล่อยไว้อย่างนั้นแหละไม่ <c oughs> เรื่องลีลาสักทีได้ไหมขัดแล้วนายจะตะโกนทำไมเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านก็ตื่นมดและไ <c oughs> <c oughs> ม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว <c oughs> มันมือไหวอีกสักที <c oughs> ไอ้บึเกเริ่ได้แล้วไอ้เว้เอ้ยมึงจะไม่ให้กูพักหายใจเลยได้ไงไปไปกันเลยดีกว่าเอเลียสจะไปก็ไป <c oughs> เอเลียสมาชักขอดึงหน่อย <c oughs> เบาๆนะเบาๆด <c oughs> ูจากสภาพแล้วกูน่าจะพังตัวอยู่เฉยชายแดนนู่น <c oughs> มึงจะบน่นอะไรนักหดาบนามาในสภาพแบบนี้นายจะทำให้ทุกคนกลัวไม่มีใครสนใจหรอกแล้วไม่มีใครกลัวด้วยเขาจะมองว่านายสติไม่ดีเอเลียสฉันมันสติไม่ดีอยู่แล้วดูสิเอเลียสเด็กจ้องนายใหญ่เลยช่างแม่ง นายควรที่จะมาเลือกโฟมล้างหน้าให้ฉันนายน่าจะรู้ว่ายี่ห้อไหนดีนายรู้ได้ยังไงเอเลียดก็หน้าตามันดีอ่ะใจเย็นไอเลียดถนายที่จะทำไรฉันละก่อนนายดูที่กล้องวงจรปิดมันกำลังจับภาพนายอยู่ตไปมึงเสร็จนี่แเราจะไปไหนเนี่ยอ๋อไปรอที่สนามเลยหน้าทิมกันหมดเลยว่ะพูดอย่างกับว่านายจะไม่หน้าทิมอ่ะ Turned up so loud that no one hears you screaming. Now you don't know what it's like when nothing feels alright. You don't know what it's like to be like me.